ให้เรา
เตอ
นี่ของน้องร้อยตัวนี้แม่นบ่
เอาไว้น้องลอย
นอนลงก็ได้เจ้าน่ะ
นอนแล้วบัดนี้
เงินเมื่อย
ขออนุญาต
อ่าไอ้มันกึ่งน้ำไปจักหยังได้ไอ้มันกึ่ง
ให้เมียนนั่งอยู่บ่
ไม่ใช่เมียนั่งเบิดคืนวะจนเท่าเบิดวะ
เบิ้งไอ้สิหาหมอนมาให้
เพื่อเจ้าเบิดอันชะโลมทงนี่เจ้านั่งอยู่นี่เจ้าเมื่อยแล้วเติบ
เจ้าที่บ่เฮ็ดข่อยบ่ข่อยไปหาหมอนมาให้น้องเพิ่นเด้
บ่
เป็น
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็นหยัง
หยังเด้อเนาะ ข่อยไปเอาหมอนเด้อได้บ่
ได้
เออ
ข่อยก็
ได้แล้วบ่
โดย
เออมีแห้งยิ้มแล้วบัดนี้เนาะ
หาหยังอะน่ะ
แม่นบ่
อ๋อบ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
หาเบิ่งเงินนำทงเสือแล้วนะยืมหมู่ได้มากินทานสิพันน่ะ
สิบพัน
บ่าวโอลิ
ว่าโอดบ่ได้แฮงเบิ่ง
ให้เพิ่นแน่บ่าวโอลิ
เบาลิเอาให้เช้า
เนาะ
เออให้ไปให้ไป
เบิ่ง
เดี๋ยวบ่าวเล่าวก็สิให้น้ำลังเอ้า
เอา ข่อยเอาให้เช้าเด้ออ้ายเด้อเด้อเด้อ
อ่าเป็นคนทงคนไทย
อืม
เนาะ
บ่มีอะดีเนาะเราก็
ฟันธงพ่อพี่ พี่บอกว่าดาวดากเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เออ
สงสารพี่น้องแล้วบ่สิหาแนวใดเรา
คนเว้าชาวบ้านชาวหยังได้บ่เนาะข่าวบ่ติดอยู่บ่
ได้บ่
อะไรมันว่ามือในบ่
อ้าวกดใหม่อยู่โอ้
เฮ้ยไปได้
กดไอ้เฮ็ดอยู่ใช้เคยเฮ็ดบุมนี้แล้วว่ามันบ่มีในระบบแล้วว่ะ
บ่เห็น แล้วบ่เห็นเบอร์บ่
เห็นอยู่เห็นอยู่แล้วกดอะไรแล้วกดเข้าผิด
พอต้องแพทย์ก็เป็นนะแต่เก่าบัดกดตู้ก้อนคือเป็นฉันโทรศัพท์อันเดียวกันหั่น
ทุกคนเนาะสัมผัสได้นะ
ดูก่อนสัมผัส
สัมผัสบ่
สัมผัสได้เรามีฮอด
อ่า
อ๋อ
สองสามเครื่องคุณเฮ็ด
แชท Messenger Messenger ผู้นั้นทุกคน
เดี๋ยวค่าคายมือหนึ่งเท่าใด
แชทสีชมพูพุ่นได้เราน่ะ
แม่นมีฮอดเงินเดือนเงินอัตราผู้นั้นทุกคนนะได้เห็นบ่ใน
อ่าๆว่าทุกเคย
TikTok น่ะ เนาะเพะ
เออ
เพิ่นว่าได้
ความย้อนหลังเว้ย
เอาวันนั้นซะบัดนี้ มื้อหน้านะก่อของดีเด้อ
เราเพะได้เห็นจะจะกับตาด้วยวานเนาะเพะ
มาให้ ไม่น้องลอย
แม่น โยข่อยบ่มีเงินเอานำลาวแล้ว
เรามีลูกลูกน้อย
บ่ลาวมันบ่ได้แจกผู้ใดง่ายๆเด้
ทุกคนนะ
ค่าขายแล้วเป็นล้านพุ่น
ทำมาถือใจอะดิ
บ่ถูกใจอีหลี
อ๋อโหดอันนี้ทุกคน
ฮะข่อยยังบ่ได้ไล่นำลาว
เมื่อยบ่น้องลอย อยากนอนบ่สิเอิ้น
มันสูงพอได้คอยว่าแพะ
ถูกแล้ว
น้ำเกลือก็เริ่มไหวแล้วบัดนี้เด้อจังหน่อยสิเมื่อยน้ำน้ำเกลือลงไหวนี้บ่แท้เจ้าเคยอันนั้นน่ะเฮ็ดอยู่
บ่โอเด้เราเป็นนี่
มันลงประหยัดไวทำนั้นน่ะเมื่อยได้สำคนเมื่อย
แม่นแท้
บ่แล้วบ่เมื่อย
ต้องให้ค่อยๆเข้ามันจะ
ก็
พี่น้องกันเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยได้
มีแฮงเนาะ โอ้ตะ กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่บ่สิบ่ฟ้าวถามนางหลายพ
ดีเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้องนั่งนั่งปรึกษากันอยู่รุมพุ่นี่เนาะ
น้องเอ้ยเนาะเพราะว่านางสิเมื่อย
คลิปนี้ก็สิลำลาไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
อ้ายอย่านาง โอ้บ่โอลิ
เชือกบ่มี
มีเชือกอยู่บ่ล่ะให้เรานอนลงเนาะ
หาเชือกฟาง
บ่ได้ใช่บ่บ่ติดจัก
นอน
อือฮึพี่น้องเอ้ย
หาในมัดกันยาก
แม่นหาแนวมัดก็ลำบาก
ก็ลำบากอีกอยู่เด้
หาเชือกนะเชือกฟางเชือกหยังก็บ่มีเลยบ่
โอ้มีนะข้อยข้าวเดียวเชือกคือบ่มีในเรือนเรานี่
เมื่อยเบากึ่งเลยเนาะ
มีบ่เกิ่งมีแต่สายที่เข้าบ่เกิ่ง
บ่มีฮัดหมอนแม่นหมอนบ่มี
อืม
อื้อหือหาเชือกมาผูกต่อนะ
เอามาเบิ่งอยู่สิเฮ็ดให้ไหม
บ่มีสนะ
เวลาพี่น้องเนาะ
อึ๊บอืม
มันบ่ติด
อืมขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ
มันแม่นเบอร์อยู่บ่
คันเชือกฟางนี่ผลมัดคือใช่ไหมโอเค
คือบัดนี้บ่มีเชือกครับเออจะได้ละบัดนี้นี่นี่
ใช่
บ่ดิเชือกน่ะมาตกแต่งน่ะ
ใช่หรอ
นี่น่ะทำไมน่ะ
นี่บ่
แม่น
แล้วแล้วอันน่ะ
เออ
แล้วจังได้สิผูกอันนี้ให้เรา
บ่แล้วอันอ้ายนั่งไว้น่ะ
แล้วเลยดิ
แล้วแหละเชิญลงมาพี่ได้
น้องลอย
ลงดุมบ่
เว้ย
ลงไปหา ลงไปหาเพิ่นก่อน
ไปลงไปหาเพื่อนนะเจ้านะ
เจ้า
เดี๋ยวเรามีแนวจะถามเจ้า
เดี๋ยวแล้วจังเอาโทรศัพท์นี่เชียนให้ก่อนจังหน่อยจังหน่อยโทรหากันบ่ได้
แม่ได้ได้เนาะต้องติดต่อกันได้
แม่
อ๋อ
เฮ้ยหาเชือกยากพี่น้องเลยเอาอันนั้นไปยังบ่ลิ
บ่จ้อย หาเชือกมาให้เนี่ย
เห็นยังนะ
สิต่อชายอันชะโลมแล้วนี่นะ
เห็นนั้น
มีว่าในรถจังฟางก็ได้ เก็บมันยังก็ได้นะ
เรือนลาวคอยจักนะบ่
โอ้น้องลอยเมื่อยแล้วแบบนี่แหละพี่น้องทรัพยากรก็หายาก
อ่าแป๊บหนึงพี่น้องเนาะเรากำลังเชื่อมต่อ
แต่งานบ่อยากแห้งเนาะ
สัญญาณบ่แห้งแล้วมันบ่อยากขึ้น
เด้สายไพ่มาแต่ใช้เนี่ยถือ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 กล้องให้นี่
จัดจัดจัด
เออเอานั่นแหละ
นี่
ไปได้บ่นี่ลงไปทางนั้น
อ่าต้องใส่ชุดจำศูนย์
เออเนาะ ศูนย์สามศูนย์เนาะ
แม่น
เบอร์เด้อน้องลอยเด้อให้ขออนุญาตหน่อยเด้อไอ้ต่อนี่เจ้า
ลบ
ยันเจ้านั่งลำบากนั่นล่ะให้เจ้าต่อลงต่ำแล้วเจ้านอนอยู่พักผ่อนหั้นนะ
ศูนย์ สาม ศูนย์
สายโค้งหมดอะ
คือสิ สายหยังก็มัดก่อนนะตอนนี้นะ
เก้าเก้าหนึ่งแปด
หาเสือกยาก
เก้าเก้า
แฮง
หนึ่งแปด
เฮ็ดเป็นบ่วงห้อยเอาได้จาน
เออ
ศูนย์
เออ
สามเจ็ด
เราจะห้อยใส่ก็ห้อยบัด
ศูนย์
แม่น
เนาะ
สาม
เพราะว่ามันบ่ต้องสูงแห้งนะ
เจ็ด
บ่สูงแรงมันก็ไหลอยู่แล้ว
สูงโพดบ่จักนี่
สูงโพดหั้นแหล้ว
ต่ำเนาะ
แม่นเอาลงอีก
ก็บ่ติดเลย
หือ
สัญญาณออกมาตัว
ไม่ตอบสนองว่ะ
เจ้าก็เอาเบอร์ตัวนี้
ฮะ
เอาเบอร์ตัวนี้แล้วให้ตัวนี้โทรหา เจ้าตัวนั้นโทรมาบ่
เออเอาตัวนี้ถูก
อืมเจ้าเอาเอากดเอาเบอร์ตัวนั้นแล้วใส่ตัวนี้
จะเป็นหรือบ่เป็น
เดติดอะ
อืม
ตัวได้ได้บัดนี้เนาะสัญญาณบ่อยากแฮงของของของอ้ายแล้วนี่ของน้องดอยนี่สัญญาณหลายอยู่
เออ
เพอมันดึงบ่อยากดึงสถานที่เนาะเอาอ้ายเราอยู่บ้านหนึ่งมาอยู่บ้านหนึ่งวะสัญญาณขีดเดียวเด้นี่อ้ายนั่น้
โอ
นี่
แม่นบ่บ่เรื่องสถานที่โทรศัพท์ก็ได้หนักแล้วบัดนี้โทรศัพท์นี่
เอาเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ลงให้เรา
เอ อเตอะ
นี่ของน้องร้อยตัวนี้แม่นบ่วะ
เอาไว้น้องลอย
นอนลงก็ได้เจ้าน่ะ
นอนแล้วบัดนี้
แม่นเมื่อย
ขออนุญาต
อ่าไอ้มันกึ่งน้ำไปจักหยังได้ไอ้มันกึ่ง
ให้เมียนนั่งอยู่บ่
ไม่ใช่เมียนั่งเบิดคืนวะจนเท่าเบิดวะ
เบิ้งไอ้สิหาหมอนมาให้
เผื่อเจ้าเบิดอันชะโลมทงนี่เจ้านั่งอยู่นี่เจ้าเมื่อยแล้วเติบ
เจ้าที่บ่เฮ็ดข่อยบ่ข่อยไปหาหมอนมาให้น้องเพิ่นนี่
บ่
เป็น
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็นหยัง
หยังเด้อเนาะ ข่อยไปเอาหมอนเด้อได้บ่
ได้
เออ
ข่อยก็
ได้แล้ววะ
โดย
เออ
นะขออนุญาต
มีแห้งยิ้มเด้อบัดนี้เนาะ
อีเฮงงี้
เช้านี้เมื่อยแห้งบ่เช้านี่
โดย
เออ มีแต่ว่าเฮาสัมภาษณ์คลิปนี้เด้อเฮาก็สิอ่าลาเพิ่นเนาะให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องกันเนาะแต่ก็
จบคลิป ลาเพิ่นคือกัน ให้นางพักผ่อน
พอนั้นนะโห
โอ้ได้หมอนใหม่แท้เบาลิ
เบิ่งเจ้านอนเบิ่งดูนอนแล้วไอ้สิขยับอันนั้นลองให้เจ้าลองเบิ่งนอน
แม่นไหม
นอนลงจะนอนทางไหนก็ได้มะคะแนนบ่ถึงสายชะโลม
เอาสายชะโลมขึ้นก่อนจ้ะนะเออ
นอนเด้อนอนลง
โอ้ยเป็นเพศแนวใดเนาะบ่เอาอัน อันนี้อันสายติดอันนี้ให้นะ
เออเออวางเลย
เพิ่น
บางเข็มนี่เนาะเพ
เพิ่นลืมเพิ่นลืม
บ่ลืมนะปกติก็ต้องเตรียมไว้ช่องชำเทื่อผู้ลางเทื่อยามหลุด
เป็นจั่งใดเบาลิคือบ่นั่นอะนะ
เออจะง่ายไปเด้อ
คือบ่ออกอะนะ
อ๋อ
อ๋ออยู่ซ้ำนั่นเนี่ยบ่ต้องเอาลงแฮง
เออเนี่ยอันนั้นมันจำเลยเด้พู้นน่ะ
เอาลงแฮง
จำจำเพราะว่ามันตีบนี่อันนี้มันตีบนี่
เดือดเรานั่นเนาะ
เออ
เข็มนี่เพราะว่านี่เข็มเข็มตัวนี้จะเป็นเข็มเล็กปกติก็
เก็บ
ปกติมันบ่ได้แม่นที่เฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่น
เออ
อันนี้เขาเฮ็ดให้เด็กน้อยได้อันนี้ฮะอันแบบนี้นะ
โดย
เฮ็ดให้เด็กน้อยแล้วมันสิมีแสลงอยู่ต่างหาก
เอา
ระบบเขานะอันนี้ชุกเฮ็ดฉุกเฉินนี่ชื่อเออได้คันทำนี่แมปแมปแมป
อืม
บ่บ่ไว้พูดดอก
พอดีแล้วส่ำนี้ได้อยู่
จะเมื่อยอยู่บ่ล่ะ
เมื่อยบ่
ไม่ธรรมดา
เมื่อยธรรมดา
เมื่อยธรรมดา
ธรรมดา
โดย
ลงแฮงนี่อันตรายเด้อเฮ้ยเราลงแฮง
คันเจ้า แนวใดก็ตามคันคันสมมุติว่าเจ้าอ่อนรู้สึกว่าเมื่อยผิดปกติแล้วให้เจ้าถอดรถบ่เกี่ยวว่ายาหยังยาหยังเด้อ
โดย
มันบ่แม่นได้ว่ายาถึกแล้วล่ะสิ
เมื่อย
สิอันนั้นรถเนาะ
สิเมื่อยบ่
แม่น
ยานะมันบ่มันมันแพ้แพ้ก็มีเด้
โย่
แม่นแม่น
ยานะมันดีแต่ก็ผู้ดี
แม่นได้ ถ้า มันเมื่อยแล้วก็ต้องถอดนั่นแหล้วก็ว่าเมื่อยแรงๆ
เอาลงอีกบ่ตุ
เอาลงอีกมันไวโพดเอาอันเอื้อยเฮาวานนี่ยังจนได้หมอเขาหมอใหญ่เขายังจนเตือนว่าเขาชะโลมอยู่บ้านปล่อยลงแฮง
อื
เขาปล่อยไว้แล้วเขาเมื่อเนาะ
ม
เออ
เขาบ่ได้มาซ่อมเนาะ
แม่นแม่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเขาว่าแบบนี้ เขาถามว่าประมาณจักชั่วโมงมันเบิดแนวนั้นแนวนี้นะ
เออ
เฮ้ยเจ้าจะไปอันนั่นได้เขาชะโลมไปตัวทีมนี่มันอันตรายเด้
อันตรายแหล้ว
คันบ่มีผู้อั่นปกครองเนาะ
แม่น
ได้เลยท่านนี่เป็นบ่
เออจำนี่แหละเจ้ามีแต่ผ้าว่าอยากให้มันเบิดมันเบิดนี่อันตรายเด้อเนาะ
ตบ แม่นช็อกช็อก
ยันเพิ่นอยู่นำกันกับผัวรถเด้งรถโยเมื่อยเลย
เพิ่นแทงให้แล้วบ่
เฮา
เออขออนุญาตด้วยล่ะเอา
อืม
คัน <laughs> อ้ายก็บ่จักแนวเนาะคันนั้นบ่เฮ็ดก็มันบ่มีผู้เฮ็ดอีหลีเด้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
บ่แม่นได้ว่าอ้ายอันนั่นน่ะเนาะ
บ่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 พื้นผัวเพิ่นก็บ่ฮู้ได้บ่จักเลยอันทางไงมันเกิงแล้วก็
ก้าวล่วงเนาะ นี่นี่
เพิ่มๆมันเป็นคือกัน
คันคันชะโลมบ่ไหลนี่ เจ้าบ่ไปต้องมันก็ได้ตัวน่ะฮะมันเกี่ยวกับตัวนี้ ว่ามันต้องบิดเบี้ยวอีหยังทักอย่าง เพราะว่าเขาใส่เข็มยางไว้แล้วเขาต่อรอดออกมา อันเนี้ยใช่เด็กน้อยนะเขาสิใส่ไปนี่แหละแล้วก็มีแฉลงใหญ่อยู่
แม่นแม่น
เขาเห็นเจ้าเป็นเด็กน้อยบ่จัก
ใจยังน้อยเนาะ
อืม
อืมมามื้อมื้อก่อนเนาะแล้วมาสองมื้อมามื้อก่อนเนี่ยยังขี่ชันแบบเออนั่นมามื้อนี้ว่าเอ่อเว้าจนบ่มีฮอดแฮง
แม่น
เป็นเด้อ
ไอเตือนไว้ก่อนเลยนะได้กับพากันอย่าอย่าไปขึ้นตัวนั้นเด็ดขาด
อืม
เนาะ
แม่น
เตือนต้องเตือนไอ้บุญเกิงบ่ได้นะ
ต้อง
นั่นแล้ว
ต้องเตือนตู้เกิง
อ่าบอกกับนางนางยันนั่นยันห้ามห้ามตู้บ่ได้
ยังบ่จัก
บอกสุเวียงจัดการเนาะเด้อข่อย
ต้องห้ามเตือนไอ้บุญเกิง
มาขึ้นมานั่งพี่ก็ได้ไอ้บุญเกื้องนี่มานั่งใกล้เมียนี่ ให้บ่เดี๋ยวว่ายกยกแยกๆได้เจ้าฮะเฮ้อ
อย่าพาลูกแข่งแดดหลาย
ขึ้นมาเที่ยวขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่ล่ะเบิ่งมาเบิ่งแมงวันแมงมีให้เมีย
หัวเดือมมองอยู่อะ
เราเฮงบ่สบายนี่ข่อยยังอีโตนเรา
แม่น
ตนน้องร้อย
แล้วก็นอนคดเท่านั้นละ
เออไอ้บุญเกิง
เห็นค่อยผูกชายชะโลมให้เมียเว้นสิมาขึงจะค่อยได้เจ้านะ
ยังยังให้เบาลีวะ
แม่น
หึงเลยว่าทำน่ะ
ให้จังได๋ค่อย
กี่หึงเนี่ยได้เอ้ยไอ้บุญเกิง
อีโตนน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
อ่าสบายดีสบายดีอ่าสบายดีสบายดี
เอ้ย
เออ อันนี้ไอ้อ้ายเกิงไอ้เจ้าติดตามเบิ่งเบิ่งเบิ่งชะโลมพร้อมคันมันบ่ไหลล่ะ เจ้าเบิ่งตัวนี้มาต้องตัวนี้
เจ้า
บางทีเฮาตีงเรื่อยเด้
แม่น
เฮาตีงเรื่อยแล้วเลือดมันอยากกาก
เจ้าก็ตองว่ากินนี่
ฮะ
เจ้าตองว่ากินนี่
บ่ต้องแล้วไผสิต้องมัน
อ่ะเดี๋ยวว่าใคร
ญาติญาติมันเวเวลามันเส้นมันเชียนน้อยหนึงหั้นนะคันมันหลุดนี่โปลกพวกเราได้แขน
คือว่าคือว่าปล่อยอันคือว่าปล่อยคอย
อย่าปล่อยแห้ง
บ่ค่อยแล้วปากบ่มีชบเลย
แล้วเมื่อย
ฮะ
จะปล่อยแห้งได้เมื่อยได้มึงเกิงเอ้ย
อืม
อื้อ
คันพังก็สิเว้านี่คัน
เจ้ามิแต่เผาจะให้มันเบิดบ่ได้บ่ได้เด้
คานเผานะตำเบิง <laughs> ฟังอะข่อยเว้านี่คันเราเมื่อยผิดปกติถามแล้วว่าเมื่อยผิดปกติปากบ่วิชบแล้วยาเบิดบ่เบิดบ่เกี่ยวเจ้าถอดแล้วเด้อ
โด
ถอดไว้โลดถอดแล้วยอมไว้ มันเว้าบ่สร้างไหนคนเฮาเราอาการอันนั้นเนาะ
แม่นแม่นหนึ่งมาเฮา
เฮา บ่ได้อยู่ในห้องหมอเนาะ
เฮ้ยเห็นมันหยาดป๊อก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 น่ะมันบ่ได้แม่นหยาดน้ำพ่นไหนเนาะ
อืม
น้ำยาได้อะน่ะ
เพราะฉะนั้นเฮานอนนำแพทย์นำหมอเนาะ
แม่น
อ่ะมาเมื่อยนะ
นอนนำ
เจียไหนล่ะ
ธรรมดาเนาะเดี๋ยวนี้นะ
บ่ให้มันย่านแฮงช้าก็อย่ามัน มันคอยลง
คอยไปคอยไป
คอยไปคอยมาแค่เพิ่นสิเว้าว่าอยากไวให้คานอย่างนั้นให้แด่นผู้เฒ่าเพิ่นบ่สั่งมาว่าซั่นแบบซะ
ครับ
อ่า
โอ้ย
อืม
เฮาก็เจ็บตัวนี้คือกันนะ
อ่า
อ้าวเป็นได้บัดนี้
คือบ่ซักไปกินนี่
ว้าวซักปะให้เมียชัก
อ๋อเจ้าบ่ซักเจ้าเนาะ
เออ
อืม
คันบ่น้องลอย
โดย
เออ
คันเธอสิสอนสิสอนเถอะ
เออให้เราเกาเองก็ได้จ้ะไอ้บึงเกิ้ง
โดย
ระยะนี้นะค่อยขอร้องเจ้าแต่แท้เด้อ
โดย
บ่ให้บักคึกบักคักแต่แท้
บ่
มีหยังกะกำไปปล่อยอยู่นอกผู้
โดย
โอ้
ไม่ยังบ่คึกบ่คัก
เอาเว้าอีหลีนี่เว่าเป็นการเป็นงาน
เว้าความจริงเด้เนาะ
โดย
เออบ่ให้บ่ให้นั่นนะมีแต่ก็เป็นเดี่ยงถิ่มอยู่นอกผู้เนาะ
งาม โดย
เอาที่หัวจะได้ค่อยเว้าอีหลีแปลว่ารักษาสุขภาพนะความรักนะต้องรักษาสุขภาพกัน
โดย
คนฮะ
เนอะเหรอ
ให้ได้เบิ่งในหลานน้อยนะเรายังบ่หายใช้ผู้หนึ่งน่ะ
อยู่ลึก
ไปเล่นบ่
ไปเลี้ยงงัวกับปลา
เอ
คำเพิ่นบอกเพิ่นมา
อ
คำ
บ่ได้ยินเสียงลาวบนมือมื้อนี่
ก็น้อยนะเนาะ
ปกติในคลิปใดก็คลิปนั้นเราได้เสียงบุญเพลงแจ๊ะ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 นี่จะม้อยมื้อนี่
ได้ได้หัวได้หรือได้นางลอยก็ได้
มา
โอ้ได้แล้วเรา
อืม
ตัวเวียงหยอกแล้วเนาะ
กินข้าวกินน้ำบ่กินนะบ่มื้อนี่
กินแล้วว่าเขานะ
กินแล้วกินนี่นะ
แต่เก่าเราทึ่นทึ่นทึ่นตลอดมื้อนี้บ่ได้กินบ่ได้ทึ่นเบิดมื้อ
เจ็บ เจ็บท้องบ่
ก็ยังกินหมักแตงบ่ล่างเนี่ย
เจ็บ เจ็บธรรมดา
เจ็บท้องนี่ข่อยย่านเจ็บท้องกระเพาะ กินเผ็ดเก่ง
เพิ่นว่านั่นแหละเอาในหมอเพิ่นว่านั่นแหละ
กระเพาะล้ำ
ห่านกระเพาะ
ก็พอลำใช้
มา
กระ
เออฮะ
กระเพาะเป็นตุ่มแดง
กินเผ็ดดุแฮง
แม่นบ่
เจ้าเป็นเพจแล้วพัง
นั่นแหละ
ที่บ่เป็นแพทย์จังได๋ข่อยก็เป็นคือกันกระเพาะ
อืม
ข่อยลูกแพทย์
อืม
บ่แม่นแพทย์ดอกข่อยคันกินเผ็ดบุดูๆนี่มันก็เป็นโรคเนาะตู้บ่ว่าไผเนาะ
แม่น เพิ่นลูกแพทย์นั่นแหละเพิ่นจังบอกเตือนเจ้าว่าบ่ให้
จัดการกระดอเนาะเนาะ
เห็นจัดแนวนั้นแนวนี้น่ะ
อืม
ให้รักษาสุขภาพ
เออ แล้วก็บ่ให้เป่งแฮงอันนั้นน่ะน้ำเกลือน่ะเป่งแฮงอยากให้มันเบิดไวห่วยฉันเพิ่นก็ให้กินเอาแล้วเพิ่นก็บ่ให้ยาได้อเนาะ
บ่ได้เลยเนาะ
แม่นแล้ว
เพิ่นให้กินเอื้อกๆเอามันแฮงดีไว้แล้วว่ะคันมันเป่งแฮงเข้าไร
อืม
ขึ้นมาเห็นจากเป่งไหม้ได้กิน
อืม เออ
คือหยาดคอยแท้เราอะ
อันนั้นได้เกิงเอ้ยจะไปสร้างเป่งเด้อถ้าข่อยถ่ายคลิปไว้เบิดอะไรข่อยบอก
ไอ้บุญเกิง
นักทหารเนี่ยเนาะ
ตัวเวียงจัดการเจ้าเราใดละมา
กดสร้างปลดออกแต่ทหารนะเนาะ
แม่น
หวานเวียงเฮ็ดได
เดรเทศอะไร
โดย
อืม
เออปลายชื่อมือ
ครับ
นั่นเรืออะอันเรือน่าจะเมื่อยเนอะ
ในช่วงนี้คำเมีย
ยังเมื่อยอยู่
เมียยังเมื่อยยังยังแก่เจ้าก็พยายามอุ้มลูกอุ้มหยังบ่เผาให้เราอุ้ม
อืม
อ๋อ
อืม
ค่อยๆก็อุ้มหั่นแหล้ว
ช่วงนมอีหยังกันเนาะ
อันนี้ข่อยสิหาให้มันกินนมกินข้าวก่อนเด้อเนาะครับ
หาข้าวให้ลูกกินบ่บัด
ทันได้ป้อนบ่
โดย ยัง
เดี๋ยวเอาไปเลยได้ผมอะแม่เมื่อยนะไปเลยแต่บ่ได้ป้อน
ตึง ตึงตึง
อืม
โอ้
ตึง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 มันจะนอนบ้า
คนน้อยเนาะใจตนคนน้อย
แม่นแม่น
เราสงสารคนน้อย
เอ้ยเด้อเอาลูกก็ได้ เก่งอีหลี
จริงหรือ
เอาลูกก็ได้
แอบบิเป็นมาพี่เป็นไปพุ่น
ไปได้ไรอะนะเมื่อวานนี่
ฮะ
เดี๋ยวข้างแน่แล้วบ่เดินเจ้าบัน
แล้วข้างแน่แล้ว
เพิ่นเอาออกแล้วที่ว่าเพิ่นเอาออกบ่ได้น่ะ
อืม
ออกแล้ว
ออกเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัวได้ตัวนะฮะ
แม่
มือมือย่อเฮือนนี่ต้องไป
บอ เอาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนแบบไรบัน
เอาตัวหกหกไปพุ่น
เอาเอาอุ้มลูกจ้ะมันบ่ถามหรอก
เอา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  อ่าเอาหาป้อนข้าวลูกซะคำเลย
ถามแล้วลูกให้ อืม
มีแต่ว่าคันอาบน้ำบ่ได้ก็ให้ไอ้กับค่ำแล้วให้ไอ้เกิ่งเช็ดตัวให้เนาะ
แม่น
แม่นอ่าเสร็จตัว
เด้อ เช็ดตัวเอาเหือเอาหยังออกแล้วมันจังสุขภาพดี
เอ้า คน น้องแพทย์ก็สิได้จบคลิปก่อน
ให้ไอ้อาข่อยละบ่
โอ้สิลงข้างล่างทางนะ
ให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะ
แม่นให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อน
จักหน่อยก่อนเฮาเนาะ
แม่นแม่นจัง
จักหน่อยอีกจักสองสามนาทีก่อน
นี่เกิงอันลูกนะ
อืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อพี่น้องเนาะเอานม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 เบิ่งคักแน่ได้ลูกก็มีแต่ว่ามันให้อะกินนมกินหยังดอกมันเล็กน้อย มันบ่สำบายมีหยังก็มีได้
อีบ่ได้มีแนวครบแนว
ต้องเบิ่ง
ที่นี่คือว่าลิ้นอยู่ในหัวบ่าลูก
กัดมัน
มันฮ้อนเด้
ฮอนโตว่า
เล็กน้อย
เริ่มฮอดแล้วบ่เป็นไส
ฮะเฮาก็สิขอลงก่อนบาดนี้เด้อบ่ดีเด้อ
แม่นไผก็ลงคือกันแล้ว
อ่าลงไปทางลุ่มพุ่นแน่เนาะให้น้องดอยพักผ่อน
แล้วเอาช่วงเอ้ยเอาลงอันนี้ลงไปส่งเราเลยเราสิลืมนะบ่บ่เวียงเอา
มามาแม่นบ่ของเราแล้ววะ
ของเราตัวเก่านี่
เออ
ของเจ้าตัวใหม่นะเอาพักผ่อนเด้อน้องลอย นี่ไอ้เกิ้งพยายามเบิ่งนั่นเด้อโดนๆยังเบิ่งเทื่อหนึงเบิ่งเบิ่งอำญาตปั๊บๆนะ
โดย
เบิ่งอำญาตปั๊บๆนะมันคันมันหน่อยมันถ้าเฮาจังเล็งเพราะว่าแรงดันมันต่างกันคอยเบิ่งพักผ่อนน้องลอยคันเมื่อยแล้วบอกไอ้เกิ้งทอดเด้อเด้อฉันละเจ้าทอดเอง เจ้าบ่ต้องนั่นดอกเดี๋ยวพี่น้องเนาะไอ้เกิ้ง <laughs> แก้เชื่ออ่าทีเดียวไปโตนแล้วอยู่ดอกพี่น้องเนาะอ่าทีเดียวเอ้าเกือบบอลี่
เดินเจ้ามันสวยเดิน
อื้อหือ
เดินเอาเจ้ามันสวยเราเรื่อง
ซื้อมาเท่าไรเงิน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องบ้านนี่เอ้าบ่าวลีก็สิได้นั่นน่ะ
โตจักสิก็บ่มี
ไปใช้บักละขึ้นเทิงบ่ไปขึ้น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 ไปช่วย
เออว่าเออเออแล้วเด้อ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
อ่าเดี๋ยวนี้มันก็ติดโตยังสิให้นะจกมันนู่นน่ะทงทงทงเสื้อ
บ่ได้นะปูตกเตรนมัน
เออ
โอ้
หาหยังอะน่ะ
เห็นบ่
อ๋อบ่มีหยังเลย
หาเงิน บ่มีหยังเลย
หาเบิ่งเงินนำทงเสือแล้วนะยืมหมู่ได้มากินทานสิพันน่ะ
สิบพัน
บ่าวโอลิ
ว่าโอดบ่ได้แฮงเบิ่ง
ให้เพิ่นแน่บ่าวโอลิ
เบาลีเอาให้เช้า
เนาะ
เออให้ไปให้ไป
เบิ่ง
เดี๋ยวบ่าวเล่าวก็สิให้น้ำลังเอ้า
เอ้า ข่อยเอาให้เช้าเด้ออ้ายเด้อ
เออ
เด้อเด้อ
อ่าเป็นคนทงคนไทย
ดีดีไหม
เนาะ
บ่มีอะดีเนาะเราก็
ฟันธงพ่อพี่ พี่บอกว่าดาวดากเพิ่นว่าเนาะ
แม่
แม่นแม่นแม่น
อะ
เออ
สงสารพี่น้องแล้วบ่สิหาแนว
เออ
อ่าติดอะ
ใดเราก็
บ่มีคือว่าแหน่
หาก็บ่พอได้บ่
บ่มีหาบ่พอได้เลยที่คานหัวหน้าฉันยังหาแล้วมันบ่ได้หาไปทางก็บ่ได้จะเบิ่งน้องแน่
คนเลี้ยงน้องหลายคน
อย่าเบิ่งน้องแน่
อืม
จักสิไป
น้องก็มันไปให้บ่เบิ่งเขาก็คนเกิกนะ
ไปทั่วที่บ่น้อง
ไปทั่วเทพทั่วแดนทั่วเลยนี่บ้านเมืองซอกเมืองซาง
ใส่ส่งใส่เสื้ออยู่บ่คือได้ยินว่าบ่ได้ใส่ฮอดส่งฮอดเสื้อ
เขาใส่ให้
โอ้
ใส่ให้มันแล้วก็มาก็นุ่งเลย
จักปีแหละน้องนะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชายอะน่ะ
ประมาณสิบเจ็ดปีนะสิบเจ็ดปี
อืม
ผู้ชายบ่อ้าย
ผู้ชาย
ใครอยู่ผู้ชายเนาะ
อืม
ผู้นั้นน่ะเป็นน้องหรือเป็นอ้ายนางหลอย
ผู้ชาย
ผู้
ผู้ที่ว่าเป็นกึกน่ะ
เป็นเกิ้งคำบอก
แม่น
เป็นน้องแล้ว
น้องนะ
เป็นน้องนางลอยเนาะ
โดย
โอ้
จักปีเลย
ประมาณสิบปีสิบเจ็ด
เออแล้วมีน้องกึกผู้หนึ่ง
สิบเจ็ดแสดงว่านั่งลอยก็สิบแปดแล้วไอ้เรา
แล้วก็เราว่าเราก็เรานั่งร้อยสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด้
โอ ยันลงอีก
เจ็ดสิบแปด
อายุไผมันเนาะแต่ละคน
ลงนะลงบ่แน่บ่นอนดอก
บัดนี้มาแล้วว่าพ่อแม่ไม่ได้จดซื้อไปให้
บ่ บ่แต่ว่านางลอยนี่บ่เกินบ่เกิน17ปีบ่เกิน17
จดอายุไปให้
18
อืมวางนั้นทำนั้นนะคน
เราก็จำบ่ได้
ติดต่อ
เอ้ยน้องแต่ละคนนี่บ่ได้ไผเพิ่งพากันบ่ได้
คนคือกัน
เอา
เลยบ่
บาทนี้ถือว่าค่อย
บ่
ผู้ที่มี
ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่า
มีเฮือนหลังใหญ่ๆ มีเลยบ่ มีบ่มีจักคนเลย
พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนโอเคพี่น้องเนาะ
บ่มีบ่ผู้มีรถมีรางแบบว่า
เฮ้ย